ทางสำนักงานพื้นที่พิเศษ 3 นะคะ มีการจัดการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนจังหวัดตราดค่ะ ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกค่ะ โดยคุณชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะคะ มีการจัดประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนจังหวัดตราด ตามเกณฑ์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลก GSTC ค่ะ ซึ่งสำนักงานพิเศษพื้นที่ 3 องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนหรือว่าอพท.เนี่ยนะคะ จัดกิจกรรมนี้ขึ้น โดยมีคุณสุธารักษ์สุนทรวิภาสผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษ 3 เจ้าหน้าที่สำนักงานพื้นที่พิเศษ 3 ตลอดจนคณะกรรมการจากหน่วยงานต่างๆ เข้าร่วมค่ะ โดยทั้งนี้ตามที่ทางอพท.นะคะได้มีกำหนดให้เกาะหมากอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดนั้นเป็นพื้นที่เป้าหมายที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ตามเกณฑ์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลก โดยใช้เกณฑ์สำหรับแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยนะคะมาเป็นกรอบแนวทางในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวค่ะ โดยอย่างไรก็ตามในการประชุมครั้งนี้นะคะ ทางคณะกรรมการก็ยังได้ร่วมกันพิจารณาแผนการดำเนินงานตามเกณฑ์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกในปี 2565 ที่มีการกำหนดถึงแนวทางการขับเคลื่อนในหมวดต่างๆ รวมแล้วเนี่ย7ข้อนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้มีการพิจารณาในการส่งเกาะหมากเข้ารับการรับรองแหล่งท่องเที่ยวโลกยั่งยืน 100 แห่งของโลกประจำปี 2565 อีกด้วย ซึ่งก็จะต้องมีเกณฑ์เข้ารับรองอีก 15 ข้อนะคะ รวมทั้งการขับเคลื่อนเป้าหมายและตัวชี้วัดของอพท.และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในการนำนโยบายรัฐบาล BGC Economy มาประยุกต์ใช้ค่ะ โดยการส่งเสริม Circular Economy ในแหล่งท่องเที่ยวเกาะหมากอีกด้วยค่ะ